เห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ครับ
ครับ ผมผมผมขอของงี้นิดนึงผมผมตอบให้แต่ว่าพอดี บางทีไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือพรรคเราเนี่ย ทำเท่ากันก็ก็อาจจะโดนโดยธรรมชาตินะฮะ ผมเนี่ยเห็นเห็นชอบอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ ผมผมขอพูดพูดเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องนี้เพราะว่าผมให้ให้ให้สัมภาษณ์สื่อมาแล้วว่า จุดยืน จุดยืนในสิ่งที่ความจริงเราควรจะทำเนี่ยคืออะไรนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มาในช่วง ปฏิวัติรัฐประหารนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามี การเลือกตั้งเราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่คนต่างประเทศเนี่ย จะเข้ามาในการที่จะเข้ามาลงทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องดูว่ากฎระเบียบเราเนี่ยมันมาถูกครรลองหรือเปล่านะครับดังนั้นน่ะ มีความจำเป็นที่จะต้องปรับตรงนี้ส่วนตัวของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็รอฟังเสียงของพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชน จะให้เปลี่ยนไหมหากจะให้เปลี่ยน เรายินดีจะเปลี่ยนนะครับในส่วนตัวของพวกเราเนี่ยก็จุดยืนก็จะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญในเรื่องเกี่ยวกับ เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองไว้นะครับในขณะเดียวกันในหมวดที่จะแก้ หากแก้ทั้งฉบับได้ก็ก็แก้โดยเว้นหนึ่งสองแต่หากที่มีความจำเป็นที่จะต้อง แก้เป็นรายมาตราก็จะขอเป็นสามเรื่องนะครับสามเรื่องนี้ก็ได้แก่เรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่ณปัจจุบันก็มีปัญหาอยู่อย่างที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมการบังคับใช้กฎหมายให้ชัดเจนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สามก็คือความเหลื่อมล้ำซึ่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยจะมีสองประเด็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาการเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของการศึกษาซึ่งซึ่งสามเรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญที่มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็จัดทำฉบับใหม่
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่ก็เห็นชอบเนาะ
เห็นชอบนะครับครับ
ครับผมเชิญเชิญรบกวนอาจารย์เชนช่วยกาเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
ฮะ ใช่ไหมคือพอดีพอดีเราเรา เรามีความ ไม่สบายใจในเรื่องนี้อยู่หลายประเด็นกับในพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะฮะเรา
กับใน ครับ ได้ครับอาจารย์ไม่เป็นไรคือ
ครับนะฮะ
ความไม่ชัดเจนของกกตเนาะ
ครับ
มันมันไม่ได้เป็นปัญหาของเราหรอกมันเป็นเพราะว่ากกตเนี่ยสับสนเองนะครับเรียนสื่อมวลชนว่าจริงๆเรามีมาตราสิบเจ็ดของพรบประชามตินะครับที่ยืนยันว่าประชาชนกลุ่มองค์กรพรรคการเมืองเนี่ยสามารถรณรงค์ในการทำประชามติได้ว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่กกตได้ออกมาทำให้สับสนทำให้ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็อึดอัดไปหมดนะครับถามมาหลายพรรคหลายพรรคก็ไม่กล้าพูดว่าเออจะเอายังไงอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเป็นบรรยากาศที่สร้างขึ้นจากความไม่ชัดเจนของระบบกฎหมายเรานะครับ
ครับ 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 ครับแต่ต้องขอบคุณมากเพราะว่าวันวันนี้ก็เลย ก็เลยยังไงก็ต้องแวะ
ครับผม
<laughs>